สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวเจ้า Qiyi MS นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ห่างหายไปนานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานผมก็เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ผมเพิ่งไปทำงานศิลปะมาเล็บก็เลยอาจจะดำหน่อยนะครับวันนี้ผมแกะไปแล้วนะแต่มันไม่ออกสักทีแล้ว นะครับ ก็ <laughs> นะครับโอเคเรามาดูที่ตัวรูบิกกันเลยนะครับ ผมอันนี้ผมซื้อมาจากร้านเครื่องเขียนนะครับ ก็ราคาตามนี้เลยนะครับแต่ว่าในเน็ตมันถูกกว่านี้นะประมาณร้อยกว่าบาทเองก็ไปหาซื้อกันได้ครับ มาเราจะเริ่มแกะกันเลย โอเคนะครับได้ละ ก็เปิดเลยครับ นี่กล่องก็จะอย่างนี้เลยนะ ก็ถือว่ากล่องสวยนะครับ เปิดด้านในมาก็จะมีเป็นอ่า แค่นี้ไม่มีอะไรเลย นะครับ เป็นการ์ดนะครับ ก็ เล็บดำ เฮ้อ อ่ะเป็น การ์ดนะครับ ประมาณนี้ โอเค มาดูที่ตัวรูบิกนะครับผม ก็โอเคมาแกะ ตัวรูบิกอ่า ผมเคยเล่นของเพื่อนมาแล้วครับ ตัวนี้ก็เลยลองซื้อมานะครับ โอ้โห น้ำมันเยิ้มเลย ผมเช็ดแป๊บนึง โอเคมา ก็หลังจากสัมผัสก็เป็นแบบผิวด้านนะครับ ก็ ด้านด้านจริงนะครับ นี่ด้านเลย เห็นไหม เออประมาณนี้ ก็เฉดสีก็เอาทึบๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ ใช่ มันทึบๆหน่อย มันจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ แต่มาลอง first turn ก่อนนะครับ โอเค โอ้ เฮ้ย เฮ้ยก็โอเคนะครับ ก็ดีอ่ะ พอกับตัว ไอศครีมนี่นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะ นี่เป็น ไอ ทรี เอ็ม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ ราคาพอพอกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้ นี่ตัว เอส ซี เอ็ม นะครับ ตอนนี้ผมผ่านการปรับแต่งมาเยอะมากเลยนะครับ ก็ feeling คล้ายๆกันเลย แต่นี้รู้สึกลื่น ใช่อันนี้รู้สึกลื่น อันนี้จะรู้สึกเสียงคลิกๆหน่อย โอ้ โอ้โห <laughs> อะไรเนี่ย ประกอบถูกแล้วเนี่ย โอเค ช่างมันแล้วกัน เรามาดูเฉดสีกันใหม่นะครับ ก็เฉดสีประมาณนี้ เดี๋ยวเทียบกับไอตัวนี้ให้ดู โอเค มาดูนะครับ สีมัน อันนี้เป็นตัว เอส พี เอ็ม สองพันยี่สิบเอ็ด นะ สีก็ เห็นมันจะเห็นว่านี่มันทึบกว่า สีแดงนี่มันทึบกว่า แต่นี่ถือว่าสีเขียวนี่จะสว่างกว่านะครับ แล้วก็สีน้ำเงินก็ พอๆกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค โอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะมาดูเรื่อง corner cutting ของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ก็มาดูกัน โอ้ ชิวๆ ชิวๆเลยอ่ะ อาจจะมีติดตรงนี้หน่อยนะ คือเลยไปเยอะอยู่อ่ะ เฮ้ย ได้เหรอ คือต้องพยายามหน่อยนะตรงนี้เฮ้ย เวอร์จัด ก็ประมาณนี้นะ โอเคครับ จะมาลองเล่นเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับผม ก็ผมก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่ค่อยรีวิว Qiyi MS กันในประเทศไทยนะครับ ก็ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ว่ามันไม่ดีหรือว่าอะไร แต่ผมว่ามันก็เป็นรูบิกที่ดีลูกนึงเลยนะครับ มาผมจะมาลองเล่นกันเลยนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีติดๆหน่อยๆนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับ ก็ อาจจะต้องไปปรับจูนลูกอีกหน่อยนะครับ ก็ โอเคนะสำหรับตัวนี้ผมถือว่าโอเคเลยผมชอบ ชอบนะตอนนี้ผมชอบ เพราะว่ามันราคามันเรทมันถูก แล้วก็มันสามารถสู้กับเจ้า เอส พี เอ็ม ปี สองพันยี่สิบ กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เลยอะครับ ก็เอาไว้เป็นทางเลือกอีกทางนึงนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อรูบิกลูกถูกๆนะครับ ก็ ผมก็ตัวนี้ก็โอเคนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ สวัสดีครับ